สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะไปดูการนำอาวุธนะครับเคลื่อนย้ายนะครับเพื่อไปทำการฝึกผสมนะครับ Cope Tiger กันนะครับทุกคน ไปดูกันเลยนะครับเราก็จะนำอาวุธนะครับ ขึ้นรถโลเบตไปนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะทำการ ยกอาอาวุธปืนของเรานะครับขึ้น รถโลเบตยังไงไปดูกันเลย นี่ก็คือรถลากปืน ของเรานะครับ นี่ก็คืออาวุธปตอสามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับทุกคนนะครับ แล้วก็ปลดพ่วงนะครับออกจากรถลากปืนนะครับ เราก็จะใช้ เครนนะครับในการยกขึ้นรถโลเบตนะครับทุกคน นี่รถโลเบตของเรานะครับ คันใหญ่มากนะครับรถโลเบตของเรานะครับ เราจะยก ขึ้นโลเบตคันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเครนก็ได้ทำการยกปืนนะครับ ขึ้นนะครับ ทำการยกปืนขึ้นนะครับ แล้วก็โลเบตก็ถอยมานะครับถอยหลังมานะครับ เพื่อจะเอา ปืนของเรานะครับ ขึ้นรถไปนะครับ ตอนนี้ก็กำลังยกนะครับปืนนะครับ ขึ้นรถโลเบตนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจับปืนนะครับประคองปืนนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับแต่ละขั้นตอนนะครับ อ่า นี่ก็ ต้องอาศัยความชำนาญนะครับ ของเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ได้รับการฝึกมานะครับ ช่วยกันนะครับช่วยกันประคองปืน ลงให้ตรงนะครับ อ่าปืนก็ได้วางลงที่โลเบรกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ตรงจุดพอดีเลยนะครับทุกคน นี่ก็จะปลดสายออกนะครับปลดสายออกนะฮะแล้วก็ ดึงเบรกนะครับดึงเบรก ปืนมีเบรกนะครับมีเบรกไม่ตรงนิดนึงครับขยับขยับขยับหน่อยนึง ปลดสายแล้วก็ดึงเบรกนะครับให้เรียบร้อยนะฮะ ก็เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ หนึ่งปืนนะครับตอนนี้นะครับ เสร็จแล้วพลขับก็ นำรถขับไปนะครับไปลายขบวนนะครับเพื่อทำการเดินทางต่อไปนะครับคันแรกนะครับตอนนี้เพิ่งได้คันแรกนะครับตอนนี้นะครับ ก็ นี่ครับปืนอีกอีกหมู่นะครับปืนอีกหมู่นะครับก็ขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับขั้นตอนเหมือนเดิมมาดูกันเร็วๆเลยนะครับทุกคนนะครับก็ ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ พอขึ้นคันที่สองก็จะชำนาญกว่าคันแรกนะครับก็จะคล่องตัวก่อนนะครับคล่องตัวกว่านะทุกคนนะครับ แป๊บเดียวนะครับขึ้นแป๊บเดียว หมู่ปืนหมู่ที่สองก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนทุกคนช่วยกันแป๊บเดียวเสร็จนะครับ สำหรับต่อไปนะครับเราก็จะนำเครื่องควบคุมการยิงนะครับสกายการ์ดสามนะครับขึ้นโลเบตนะครับมาดูกันว่าจะขึ้นยากหรือง่ายกว่าปืนนะครับ รถก็เริ่มถอยมาแล้วนะครับทุกคนช่วยกันจับนะครับจับก่อน โลเบตก็ทำการถอยมาเรื่อยๆนะครับถอยมาครับ ทุกคนก็ต้องช่วยกันดูนะครับว่ามันตรงหรือไม่นะครับทุกคน ก็จับนะครับจับนะครับจับให้ตรงจุดนะครับ เพื่อจะได้ เครนปล่อยลงมาจะได้ พอดีกับจุดนะครับไม่ต้องขยับเยอะนะครับ อ่าแล้วแล้วเราก็สามารถนำเครื่องควบคุมการยิงขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะนำรถ ออกไปไล่ขบวนนะครับก่อนออกก็เช็คก่อนนะครับว่าดึงเบรกมือ ยึดตึงดีหรือยังนะครับ แล้วเราก็จะเดินทางไปฝึกร่วมนะครับภารกิจ Cope Tiger นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่กดเข้ามาให้กำลังใจนะครับฝากพิมพ์คอมเมนต์กดติดตามนะครับกด subscribe ด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ